สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่า Thai BBQ Tycoon กันนั่นเอง และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิดร้าน BBQ กันนี่นะคะทุกคนเรามาเริ่มเลย โอ้โหแหลกแหลกมาก โอเคเราปรับภาพแล้วน่าจะ น่าจะไหลลื่นมากขึ้นนะคะ ทุกคนปะเราไปเริ่มกันเลย ทีนี้นะคะเราก็จะมา อู้ มีที่โชว์นะคะไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร มีวิทยุ แล้วก็มีอะไรต่างๆมากมาย แล้วก็มี คุณลูกค้าสองหนุ่มนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนไปเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ปึ๊บกดไปฟึบเรียบร้อย เกมค่อนข้างที่จะแหลกนิดนึงทุกคนต้องขออภัยด้วย อ่า เริ่มซื้อโต๊ะนะคะ นี่ก็จะมี ซึ่งมันก็เล่นคล้ายๆกับ tycoon ทั่วไปทุกคนมันแค่เป็นแบบร้านแบบ thailand นะ คนไทยน่าจะเป็นคนสร้างหรือเปล่า ไม่รู้งั้นเรา ปะมาตรงนี้กันดีกว่าทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะมารับออเดอร์คุณลูกค้านะคะ วิ รับได้เรื่อยๆ อ่ะ เราก็จะมาตรงนี้ แล้วคุณลูกค้านะคะก็ จะสั่ง หม้อไฟของเรานะคะ เราก็ไปหยิบหม้อไฟของเราตรงนี้นั่นเองปึ๊บ แล้วเราก็ได้หม้อไฟมาแล้วนะคะ ทุกคน โอ๊ย มันบัง มันบัง นี่เราจะได้หม้อไฟมาอย่างนี้นะคะ ทุกคน เราก็ เอาไปวางให้คุณลูกค้าอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้กินอย่างอร่อยอร่อยนั่นเองนะคะทุกคน เราก็จะกลายเป็น เจ้าของร้าน ชาบูหม้อไฟว่าไปนะคะ เออ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ศูนย์บาท เราซื้ออะไรไม่ได้ เราต้องรอลูกค้าตรงนี้ แล้วเรารับ เราให้ลูกค้าอีกได้ปะ ไม่ได้ค่ะทุกคนต้องรอเขากินกันเสร็จ เอ้า เขากินกันเสร็จเขาก็วาร์ปหายไปเลยค่ะทุกคน โอเค เราก็ปึ๊บ give money โอเคเสร็จแล้วเราก็ได้เงินมายี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ปึ๊บ รับออเดอร์ นี่คู่ต่อไปเป็นฝาแฝดหัวชมพูนะคะทุกคน เราก็นั่นแหละค่ะ เขาก็จะอยู่กันตรงนี้นะคะ เราก็ต้องไปเอาหม้อไฟมาให้เขานะคะ ตาม step เดิมของเราเลยค่ะ เอาหม้อไฟปึ๊บ นี่ เราได้ หม้อไฟอันใหญ่ๆนะ ปึ๊บ เรียบร้อย เดินเหยียบย่ำเลยอือ ก็จะเป็น คู่รักบ่าวสาวนะคะ เขาก็พากันมาเดทกินหม้อไฟชาบูว่าไปค่ะ ตามสไตล์ ซึ่งต่อคนราคาอยู่ที่สิบบาทต่อคนนะคะ ทุกคนก็คือร้านเราขายถูกมาก ยี่สิบบาทใช่ปะ ยี่สิบบาทเราสามารถซื้อโต๊ะเพิ่มได้ ซื้อพื้นสิบบาท แทนที่เราจะไปซื้อโต๊ะเราไปซื้อพื้น โอเคเข้าใจได้ ต่อมาเราก็เก็บเงินนะคะ ปึ๊บ ได้มาอีก สามสิบบาทแล้ว โอเครับออเดอร์ลูกค้านะคะ ปึ๊บ แล้วก็หยิบหม้อไฟ ปึ๊บ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟ ปึ๊บ เรียบร้อย สวย สวยมาก ทีนี้ ยี่สิบบาทเราก็จะเอามาซื้อโต๊ะกัน ปึ๊บ เอา เอา เอาเลย โอเค เงินเราหมดละ ไม่เป็นไร เราก็รอให้คู่นี้กินเสร็จกันนะคะ โดยการที่เรานั้นจะมายิงกดดันเขาค่ะ แล้วก็แบบ เฮ้ย กินเสร็จเร็วๆหน่อยค่ะ ลูกค้าคนอื่นเขารออยู่ ซึ่งเงินของเราควรจะไปซื้อโต๊ะตรงนี้นะคะ แต่เราไม่ซื้อค่ะ เราไปซื้อโต๊ะตรงกลาง เพื่อ เพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ปึ๊บ กิฟมันนี่ แล้วเราก็รับออเดอร์ต่อไปค่ะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็หยิบหม้อ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟค่ะ ตาม step เออ เรียบร้อยสวย อ๋อ ลูกค้าคนนี้มาคนเดียวค่ะทุกคน งั้นเราก็ต้องซื้อ ซื้ออะไร ซื้อตรงนี้ค่ะทุกคน ปึ๊บ ให้มันได้โต๊ะมา แล้วเราก็ไปหาคุณลูกค้า ดูที่คุณลูกค้าจะนั่งไหม โอเค คุณลูกค้าต้องนั่งนะคะ แต่ว่ามันเปลืองอ่ะทุกคน เพราะว่าคนที่เขามากันเยอะๆเขาจะยังไง แล้วก็ไปเสิร์ฟปุ๊บ นี่ กินคนเดียวแต่สี่ที่นั่งเลยนะคะทุกคน ก็คือโหดพอตัว ตรงนั้น แปดสิบ เลยเหรอ แปดสิบ สามสิบ โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สิบบาทเนาะ ปึ๊บ เรียบร้อย เก็บเงิน แล้วเราก็มาตรงนี้นะคะ รับออเดอร์ แล้วก็เอาหม้อให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมเลย ปึ๊บ ตรงนี้ยังกินไม่เสร็จนะคะ โอเค ต่อเลย สามสิบบาท เราก็จะเอามาทำอะไร ซื้อรั้ว เอามาซื้อรั้ว เราเอาเงิน สามสิบบาทมาซื้อรั้ว เออ เลิศเหมือนกัน นี่มันจะได้มา สิบบาทนะคะทุกคน ไปต่อ เราก็รับออเดอร์คุณลูกค้า แล้วก็นั่นแหละค่ะ ตาม step มันค่อนข้างที่จะมีช่วง lag ด้วยนะคะ ทุกคนใจเย็นนะ ใจเย็น เพราะว่าคนเล่นพยายามใจเย็นอยู่ โอเค เก็บเงินปุ๊บ แล้วก็มารับออเดอร์ ออเดอร์คุณลูกค้าปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เสิร์ฟ ปุ๊บ สวย โอเค ต่อไป สามสิบบาท ปุ๊บ เพื่อ เพื่ออะไร รู้สึกว่าซื้อของในสิ้นเปลืองมาก ทีนี้เราก็ต้องรอสองโต๊ะนี้กินกันให้เสร็จนะคะทุกคน โอเค ตรงโต๊ะนั้นเสร็จแล้ว ปึ๊บ แล้วก็ไปกันเลยค่ะทุกคน นี่คนนี้เขามากันเยอะ สี่คนเลย ใช่ค่ะทุกคน สี่คน เขามากันสี่คน ไอมาสี่คนนะคะ โอเค แล้วก็เสิร์ฟไป ปึ๊บ แล้วก็เก็บโต๊ะนี้ ปึ๊บ ชิลอยู่ค่ะทุกคน แต่ถ้ามีหลายโต๊ะก็น่าจะเริ่มไม่ชิลละ โอเค แล้วก็ทำอย่างเงี้ย ตามระบบไปเรื่อยๆทุกคน ชิลๆ สบายๆนะคะ เป็นเกมชิลๆ สบายๆ เน้นฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มีเงิน ห้าสิบ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ ฮะ นึกว่าเป็นที่นั่งเพิ่ม ห้าสิบ ร้อยยี่สิบ สี่สิบ งั้นต่อไปเราจะมาซื้อ สี่สิบ นะคะ ซื้อกำแพงเพิ่ม ขอบคุณมาก ร้อยหนึ่งแล้ว อึ๊บ นี่ซื้อรั้วเพิ่มนะคะทุกคน ทำให้ เอ่อ BBQ ของเราร้าน มันใช่ร้าน BBQ เหรอนึกว่าไม่ใช่ร้านชาบูหม้อไฟเหรอ เรียกว่าร้านชาบูหม้อไฟแล้วกัน มันน่าจะดูแบบเข้ากับสถานการณ์มากกว่านะทุกคน ร้านชาบูหม้อไฟของเรานะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ปึ๊บ ออเดอร์ ปึ๊บ หม้อไฟ ปึ๊บ เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย สวย สวยมาก กระโดด เออ กระโดด slow motion เออ ทั้งไว้ห้าสิบบาท ห้าสิบ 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 นี่ไงเรามีรับหนึ่งพอดี แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ ว้าว มันเป็นที่วางหม้อเพิ่มเหรอ หรือยังไง ไม่รู้เหมือนกันทุกคน ไปต่อเลย ออเดอร์ หยิบ แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บ เก็บ แล้วก็ออเดอร์ แต่ว่าหยิบตรงนี้น่าจะสะดวกกว่านะทุกคน เพราะว่าเราแค่แบบหยิบ แล้วก็เดินตามคุณลูกค้าไป ปึ๊บ อย่างเงี้ย เนี่ยก็ได้ละ เราแทบไม่ต้องใช้หม้อตรงนั้นเลย อีกห้าสิบเราก็จะมาซื้อรั้วตรงนี้ค่ะทุกคน ปึ๊บ อ๋อ เป็นกำแพง คราวนี้เป็นกำแพง โอ้ ยี่สิบบาทเลย อึ๊บ เป็น เป็นผนังเฉยๆค่ะทุกคน ไม่มีอะไร แปดสิบ แปดสิบ หกสิบบาท ไป เราเก็บเงินกันดีกว่าทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ตอนนี้เสียงสภาพแวดล้อมค่อนข้างที่จะเสียงดังมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องโฟกัสเสียงเราเอาไว้นะคะ นะคะทุกคน ขอ ทีนี้ก็ปึ๊บ รับออเดอร์ ฟึบ ไป เราก็จะมาให้ลูกค้านะ ลูกค้ามากินคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวเก็บเงินแพงเลย ต้องมาหลายๆคนแบบไอ้มาสี่คนอะไรเงี้ย ให้มันแบบนั่งกันคุ้มๆหน่อยดิ เออ ซึบเรียบร้อย แล้วก็จะมาตรงไหนต่อ แปดสิบบาท แปดสิบ หกสิบ อ่ะ ซื้อหกสิบตรงนี้ละกัน ปึ๊บ ว้าว ก็จะเป็น อุ๊ย calling แน่ ฉันเกือบละ ฉันเกือบจะไปเหยียบสองร้อย แต่พอดีฉันไม่มีเงิน แกก็เลยเก็บฉันไม่ได้ละสิ ฉันแน่ๆเลย โอเค เรามาต่อกันดีกว่าทุกคน รับออเดอร์ แล้วก็เสิร์ฟหม้อชาบูหม้อไฟว่าไป เริ่มเลย อึ๊บ ชอบความเอฟเฟกต์เกมแบบเสียงแบบฟืบมาอย่างเงี้ย โคตรสวย เริ่มเริ่ม โอ้โห แหลก แหลกมาก แหลกมาก แหลกสุดๆ ฮึบ ฮึบ รู้สึกอยากเล่นเกมผี มันน่าจะเร้าใจน่าดู เฮ้ย เกี่ยวปะเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย ปะ สองร้อย ร้อยยี่สิบ แปดสิบบาท อ่ะ เราไปซื้อแปดสิบบาทดีกว่านะคะทุกคน ซื้อโต๊ะเพิ่ม ปึ๊บ เรียบร้อย ได้โต๊ะเพิ่มแล้ว เราสามารถ rebirth ได้ ถ้าใครแบบขยันเล่นอีกรอบอะไรเงี้ย เหงา เหงาอยากเล่นอีกรอบ ว่าไป แต่เราไม่ใช่คนเหงา เพราะฉะนั้นเราจะเล่นแค่รอบเดียว แล้วก็หายสับสูญค่ะทุกคน ใช่ ปะ เสิร์ฟ ปึ๊บ เก็บเงิน ปึ๊บ สวยสวย รับออเดอร์ลูกค้าค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค สองคน อึ๊บ ไป อ๋อ แล้วเราก็จะได้เดินมาตรงนี้ โอเคเนี่ย ได้ใช้ละ เอาไปครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ อืม ร้อยหกสิบ ใช่ป่ะ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ อ๋อ ตรงนี้จะซื้อได้คือเราต้อง rebirth ไปแล้วหนึ่งรอบ โอเค อ่ะ ซื้อร้อยหกสิบ ซื้อเพิ่มอีกโต๊ะหนึ่ง แล้วก็อีก สองร้อย บาท ตรงนี้ โอเค เข้าใจได้ ไป เก็บเงินกันดีกว่า ปึ๊บ ค่อยๆเก็บเงินไปทีละโต๊ะนะคะทุกคน น่ะ โต๊ะนู้นว่าแล้ว ว่าโต๊ะนู้นมันต้องเสร็จแล้วอย่างแน่นอน ฟึบ เรียบร้อย แล้วเราก็ทำการเดินไปนะคะ อู้ เดี๋ยวสองร้อยดีไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย ไป เสิร์ฟ เริ่มเลย เสิร์ฟ ปึ๊บ แล้วเราต้องเดินกลับไปตรงนั้นปะ อึ๊บ เดินกลับไปตรงนั้นนิดนึง แล้วก็มาตรงนี้ ฟึบ แล้วก็มาตรงนี้ ฟึบ มาตรงนี้ ฟึบ เรียบร้อย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ ร้อยยี่สิบบาท ตรงนี้ ซื้อได้ เริ่มเลย อึ๊บ เป็นเนื้อ ประมาณนี้ ตกแต่งให้มันดูสวยงาม อ๋อ เป็นแบบ บุฟเฟ่ป่ะ แบบว่าหยิบอะไรก็ได้อะไรเงี้ย ให้มันดู เออ มันเหมือนร้านชาชาบูหม้อไฟ เหมือนเลยทุกคน โอเค ทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตไปฟาร์มมันก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเจอกันอีกรอบนะคะทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือ ร้านของเรานะคะ มันก็ใหญ่มากขึ้นละอะ ก็จะมาให้ดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถรับลูกค้าได้ถึงสี่โต๊ะแล้วนะคะทุกคน มาเราจะมาเก็บทีละโต๊ะ หยิบมันนี่ โอ๊ย ทำไมมันแหลก ทำไมมันแหลก ทำไมตอนเล่น get money get money รับเงิน รับเงินนะ อ่า ทำไมตอน ตอนฟาร์มมันไม่แหลก แต่พอฉันถ่ายมันแหลกทุกทีเลย โอเค ก็เป็นประมาณนี้ แล้วโต๊ะตรงกลางนะคะ ก็คือ โอ๊ย โอ๊ย ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นผัก เป็นเนื้อ เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะคะทุกคน เราก็จะมีเงินมา ปึ๊บ เฟรนช์ฟรายส์ ต่อไปก็เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้ก็จะเป็นหลัก เริ่มเป็นหลักพันแล้วเนี่ย เก้าร้อย สองพัน ข้างนอก ข้างหน้าอีกนะ อีกห้าพันนะคะทุกคน ไป เรามาเดินลูกค้านะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ครบ แล้วเราก็เริ่มทำการแจกหม้อไฟกันเลยค่ะ โดยการที่เรานั้นจะเดินมาที่โต๊ะนี้นะคะ แล้วเราก็จะเดินกลับไป แล้วก็เอาหม้อไฟมาเสิร์ฟที่โต๊ะแรก อย่างนี้ ฟึบ แล้วเราก็จะมาจุดที่สองนะคะ โดยการหยิบตรงนี้นะคะ เสิร์ฟข้างหลัง แล้วก็เสิร์ฟข้างหน้าไปเลยค่ะทุกคน อย่างนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เราก็รอให้เขากินกันเสร็จนะคะ เพราะตอนนี้เราไม่มีเงินที่จะ ฟาร์มแล้วนะ เอ๊ะ เราไม่มีเงินที่จะซื้อของนะคะทุกคน เราก็จะไปเก็บเงินฝั่งนู้นก่อน เพราะว่าฝั่งนู้นจะกินเสร็จก่อนนะคะ นี่เห็นไหม เขาจะกินกันเสร็จละ ฟึบ แล้วเราก็ไปเก็บเงินตามที่เรานั้นได้ทำการแจกหม้อไฟไปนะคะ ปึ๊บ อย่างนี้ แล้วเราก็จะมาเก็บโต๊ะข้างหลังนะคะ เพราะโต๊ะข้างหลังจะกินเสร็จก่อน นี่เรียบร้อย มันก็จะเป็นตามระบบอย่างนี้นะคะ ก็เป็นระบบการเก็บเงินประมาณนี้ แล้วเราก็จะฟาร์มของก่อน เดี๋ยวเราไม่มีเวลาไปดูแลลูกค้า ปึ๊บ แน่ใจว่ามันคือเส้น ไม่รู้อะ พันห้าสิบนะคะ ต่อไป ต่อไปเราจะเก็บเงินให้ได้พันห้าสิบมา เราก็มาต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ไป เฮ้ย เกมสนุกนะว่าไปนะคะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างที่จะแหลก อันนี้ปรับภาพกากสุดแล้วนะทุกคน ได้เท่านี้จริงๆ ก็มีช่วงลื่น ช่วงแหลกบ้าง ก็คือได้อยู่ไหวอยู่ค่ะทุกคน ไหวอยู่ไหวอยู่ ไป อุ๊ย อันนี้เผลอเสิร์ฟ อันนี้เสิร์ฟ ไม่เป็นหลักการละ อันนี้เสิร์ฟมั่ว อึ๊บ ได้อยู่แหละ เราจำการเดินทางของเราได้ เราก็จะไปรอโต๊ะนี้ เราจะยืนกดดันเขาทุกคน นี่เรียบร้อย สวย ปะ แล้วก็มาตรงนี้ต่อค่ะทุกคน นี่กินคนเดียวโต๊ะยังใหญ่ มา แล้วก็โต๊ะนี้ต่อ คู่รักนะคะ เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ เออ ใช่ อันนี้ อันนี้มันเป็นหมู่เพื่อน หญิงหนึ่งชายสองนะคะ ปะ ต่อเลย เรามีเงินแค่เก้าร้อยแปดสิบเองอะยังซื้อของไม่ได้ โอเค ปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เค แล้วเราก็ทำการแจกตามอีรอบเดิมเลยค่ะทุกคน อย่างนี้วนไปเรื่อยๆ โห อีหนุ่มนี่กินคนเดียวเลย ทำไมถึงมากินชาบูคนเดียวล่ะหนุ่ม ไม่เข้าใจ ชวนเพื่อนมาเยอะๆดิ จะได้หารกันได้ เฮ้ย แปลกๆนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วเราก็รอเงินกันค่ะ มา รอที่โต๊ะนี้ไอ้หนุ่ม กินด้วยเปล่า เห็นเหงาๆคนเดียวอะไรเงี้ย งำงำงำ โอเค เรียบร้อยเก็บเงิน เราแค่ยืนรอเก็บเงินโง่ๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็จะกิน อื้อ เราจัดตัวไหนก่อนนะ ข้างหลังปะ น่าจะข้างหลังก่อน เออ ใช่ เราจากข้างหลังก่อน ปะ แล้วก็ตัวนี้ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ สี่คู่สุดท้ายวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกค้าสี่กลุ่มสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กลุ่มสุดท้ายที่เราจะบริการในวันนี้นะคะ เพราะเราจะไม่เล่นแล้ว เพราะเราจะปิดคลิปแล้วค่ะทุกคน อ่ะ แล้วก็แจกไปนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บ ทุกคนมาเล่นกันได้ค่ะ Thai BBQ Tycoon สนุกมาก เอ้ย ต้องเอาตรงนั้นดิ เออ สนุกมากทุกคน สนุก สนุก มันแบบมาเล่นเพลินๆอ่ะ คือเล่นจนแบตขิดไปเลยข้างหนึ่งอ่ะ เออ นั่นแหละ นี่เราได้เงินละ ซื้อ ปึ๊บ เป็นน้ำ วิ แก้วสิบบาทเอง ปึ๊บ เรียบร้อย สวยมาก ต่อไปก็พันสองเหรอ พันสอง โอเค ต่อไปเราต้องเก็บเงินพันสองทุกคนมา เรามาเก็บเงินกันดีกว่านะ ปึ๊บ โต๊ะสี่ แล้วก็โต๊ะหนึ่ง แล้วก็โต๊ะสาม โต๊ะสอง ว่าไปค่ะทุกคน ปึ๊บ โอเค แล้วก็เก็บเงิน ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วเราก็มีเงินพันสาม เพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อของพันสองได้ เนี่ยหยิบอาหารได้เลย ปึ๊บ อู้ เป็นตู้น้ำแบบนี้นะคะทุกคน ต่อไปเป็นพันสี่สี่สิบ มันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะทุกคน โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด ไลค์ and Subscribe ให้กับช่อง บี จี Color Game ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปรับลูกค้าต่อละ